รักทางไกลค่ะ วันนี้นะคะ EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รักทางไกล รักทางไกล EP ที่ 6 นะคะ เรามาดูกันว่าตอนนี้ความรู้สึกนะคะ เป็นยังไงบ้าง พลังงานของใครเป็นคู่ไหน เป็นคู่ไหนนะคะ พลังงานของใคร เรามาดูไพ่3ใบก่อนเลยวันนี้ รักทางไกลเป็นคู่ของใครนะคะ3ใบวันนี้พลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับคลิปนี้รักทางไกล พลังงานที่เกี่ยวข้อง พลังงานดีมากเลยไพ่1เหรียญพฤษภกันมังกร คนที่ดูคลิปนี้นะ ถ้ามาเจอไพ่ใบนี้นะ แล้วถ้าเป็นพลังงานยิ่งเป็นพฤษภกันมังกรด้วยแล้ว จะบอกว่าพลังงานของคุณ ตอนนี้คุณจะได้ลาภก้อนใหญ่ โชคลาภก้อนใหญ่ได้มาแบบฟลุกฟลุก แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ เป็นลาภก้อนใหญ่ด้วย รักษาพลังงานตัวเองให้ดี อยู่ในบ้านหลังนี้จะต้องอยู่ในพลังงานในทิศทางบวกนะคะ แล้วคุณจะมีโชคลาภ แล้วจะมีความสุข ชีวิตคุณจะมีแต่ขาขึ้นทุกวันเลย มาดูกันต่อพลังงานใบที่2นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือถ้วยค่ะ พลังงานใบที่3 The Magician นะคะ ทุกธาตุทุกราศีดูได้ทั้งนั้นเลย พลังงานของคนที่มีความ balance ได้ดี พลังงานได้ดีตอนนี้ ทางการเงินถือว่าราบรื่นมากๆ ถ้าคุณประสบปัญหาทางการเงินมันจะจบลงโดยเร็ว คุณจะต้องเปลี่ยนพลังงานตัวเอง แล้วเงินจะไหลลื่น แล้วเงินจะราบรื่น พลังงานนั้นคืออะไร พลังงานนั้นคือ พลังงานบวกในทิศทางบวก คือการรักตัวเอง เมตตาตัวเอง การรักผู้อื่น การให้ความเมตตาผู้อื่น ให้ความเห็นอกเห็นใจ เข้าอกเข้าใจ ไม่ตัดสิน นั่นเองนะคะ นั่นคือพลังงานแห่งการให้ด้วยนะคะ ให้แล้วการให้อภัย ทั้งหมดที่อยู่ในทิศทางบวกนั้น จะเป็นพลังงานดึงดูดโชคลาภวาสนาเงินทองไหลลื่น เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician ไพ่ The Magician ก็คือคนที่สามารถ balance พลังงานตัวเอง flow เหมือนกับสายน้ำไหล พลังงานของคุณ flow เหมือนสายน้ำไหล คือราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องอะไร สิ่งที่คุณเป็น The Magician คือพลังงานของคนที่มีความสามารถในตัวเองที่สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ อยู่ได้ในทุกสถานการณ์ ยืนหยัดได้ทุกสถานการณ์ แล้วได้ในสิ่งที่คิด ได้ในสิ่งที่หวัง นั่นคือพลังงานในตัวตนของคุณ พลังงานที่แท้จริงของคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ณตอนนี้รอคอยจังหวะเวลาแห่งความโชคดีโชคลาภวาสนา ม้ายังไม่ก้าวข้ามแม่น้ำ การที่บอกว่าม้าก้าวข้ามแม่น้ำคือ พลังงานแห่งความราบรื่นจะมากับพลังงาน ในพลังงานของความศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็คือพลังงานบวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นจงมีพลังงานบวกที่จะดึงดูดโชคลาภเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของคุณ ห้ามคิดลบ ห้ามคิด กังวล ห้ามมีพลังงานที่ไปบล็อกพลังงานแห่งโชคลาภวาสนา คุณต้องมีพลังงานดีๆในตัวเอง control พลังงานตัวเองให้อยู่ในทิศทางบวกอยู่เสมอ แล้วคุณจะมีชีวิตที่มีขาขึ้นนะคะ นั่นคือพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ มีธาตุน้ำธาตุดินนะคะ ที่เป็นแบบหลักๆนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็สี่ธาตุนะคะ ธาตุอะไรก็ได้ดินน้ำลมไฟได้ทั้งหมด แต่ที่โดดเด่นคือธาตุดินและธาตุน้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของรักทางไกลกันสิ อัปเดตพลังงานขอ รายละเอียดบุคลิกลักษณะ โดยรวมของคนคนนั้นขอสรุปหนึ่งใบ เขาออกมาแล้ว บุคลิกลักษณะของเขา อาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนกว่าวัย หรือมีอายุต่างกับคุณ แต่คนคนนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด ดูแลตัวเองได้เก่ง เป็นคนที่มีวาจาคำพูดที่เก่งโน้มน้าวใจคนเก่ง หรืออาจจะเป็นนักพูด หรือจะเป็นนักขาย นักประชาสัมพันธ์ที่ใช้วาจาคำพูดได้เก่ง หรือจะเป็นครูบาอาจารย์ได้ พลังงานของคนธาตุลมมิถุนตุลกุม นั่นคือพลังงานของเขา เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีความชัดเจนในตัวเอง แต่ว่าณตอนนี้ถ้าเราถามถึงความพร้อมของเขา เขายังไม่พร้อมเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก จะต้องพัฒนาตัวเอง จะต้องเติบโต พลังงานของเขาตอนนี้จะต้องมุ่งหน้าไปในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในด้านความรู้ความสามารถ หรือจะต้องเติบโตเพื่อสร้างความพร้อมให้กับตัวเองในชีวิตคู่ นี่คือรักทางไกล คนคนนั้นของคุณ ตอนนี้มาอัปเดตความรู้สึกที่เขามีกับคุณ มาดูอัปเดตความรู้สึกของเขา สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอะไรกับคุณอยู่ พลังงานตอนนี้มันมีเรื่องเยอะแยะมากมายที่เหมือนกับว่ามันเป็นอุปสรรคระหว่างคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ไม้เท้า สิ่งที่เป็นอุปสรรคหนักๆเยอะๆเลยก็คือหน้าที่การงานและคนที่แวดล้อมเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง วงศาคณาญาติ Family Issue ที่ทำให้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ล่าช้า และพลังงานที่เขาคิดถึงคุณคือการที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้าคือไพ่แห่งการแต่งงาน แล้วคนคนนี้ ทำงานหนักมากๆ มีความรับผิดชอบเยอะมากๆ จริงๆแล้วในใจของเขาคนคนนี้อยากจะเป็นคนที่มีความมั่นคงที่จะสามารถสร้างครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นให้เวลาเขา นะคะ พลังงานสิ่งที่คิดถึงคุณแน่นอนเลยว่าจะแต่งงานกับคุณสร้างครอบครัวกับคุณ พลังงาน9ถ้วยขึ้นมา ตอนนี้พลังงานของเขาค่อนข้างดีนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ชีวิตของเขา อยู่ในทิศทางที่ราบรื่น แต่ว่ามีหลายสิ่งที่จะต้องทำ แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคขวากหนามนะ เป็นความราบรื่น เพราะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ถ้วย พลังงานตอนนี้ อยู่ในเส้นทางแห่งความฝันแล้ว ไพ่ขึ้นมาเด็กถือถ้วย ขอพัฒนาตัวเอง ขอให้พร้อมจริงๆ ตอนนี้เกือบจะพร้อมแล้วแต่ยังไม่พร้อม ขอเวลาอีกนิดนึง แล้วไพ่ขึ้นมาคุณอาจจะมีอายุแตกต่างกัน หรือใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ หรืออายุเท่าเทียมกันก็ได้ แต่ว่าดูแลตัวเองแล้วยังดูเด็กอยู่นั่นเอง พลังงานใบนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่3ดาบ ไพ่3ดาบไม่ได้บอกเสมอไปนะคะว่าเป็นบุคคลที่3หรือว่ามือที่3อาจจะเป็นได้ทั้ง2อย่างแล้วแต่เคส ไพ่3ดาบคือมันมีอุปสรรคเรื่อง มากกว่า2คน ความรักของคุณไม่ใช่ความรักแค่คุณทั้งคู่2คนที่แบบใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็ตัดสินใจกัน2คนไม่เกี่ยวพันกันแล้วก็ มันเกี่ยวโยงกับใครมากกว่า2คน มันไม่ใช่เรื่องคุณ2คน ความรักของคุณทั้งคู่อาจจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับคนที่แวดล้อมเพื่อนฝูงญาติพี่น้องครอบครัวคุณครอบครัวเขา และอีกกรณีหนึ่งก็คือมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีอุปสรรคขวากหนาม เข้ามาดูต่อพลังงานตอนนี้ความห่างไกล จังหวะของความห่างไกลและจังหวะของการรอคอย ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่3ไม้เท้า และไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่เด็กถือดาบเด็กถือไม้เท้าเด็กถือถ้วย ชัดเจนเลยว่าอายุต่างกันแน่นอน ต่างกันจริงๆแล้วอยู่ห่างไกลกัน การที่คุณได้พบเจอกันเป็นโชคชะตาคุณเป็นคู่บุพเพสันนิวาส พลังงาน เขา เป็นคนที่เดินจากคุณไป พลังงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ถ้วยการที่คุณทั้งคู่ต้องห่างกันไปจากกันไปพลังงานเป็นเพราะว่าโชคชะตา Wheel of Fortune มันเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องเดินถอยห่างถอยหลังจากกันไป อาจจะเป็นหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง มันสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วง separation ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของ separation การหันหลังให้กันด้วยโชคชะตา หันหลังให้กันอาจจะมีเรื่องราวของความต่างเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณทั้งคู่ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ แล้วอีกอุปสรรคหนึ่งก็คือ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องหลาย ๆ คนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่พัฒนาไปไม่ได้ จึงมาถึงทางแยกที่จะต้องห่างกันไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ถ้วย มาดูต่อว่าเขาคิดอย่างไร คนคนนี้จริง ๆ แล้ว การจากลากันหรือว่าอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมาย มันไม่ได้ทำให้หัวใจเขาอะหยุดรักคุณหรือว่าเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่เขาคิดกับคุณแน่นอนเลยว่า จะสร้างครอบครัวกับคุณอยากจะแต่งงานกับคุณถึงแม้ว่าตอนนี้จะจากลากันไปห่างกันไกล หรือจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไร แต่หัวใจและสิ่งที่เขามุ่งมั่น ก็คือการที่เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ของการมีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็แยกทางห่างกันไป หรือว่าล้มเหลวในความสัมพันธ์ของครอบครัวเขา นั่นคือเป็นอดีตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เขาคาดหวังคือการแต่งงานแล้วมีครอบครัวอันอบอุ่นกับคุณ คนคนนี้กำลังวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณ แต่ต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะ แต่ว่าในใจของเขาอะเขาตัดสินใจแน่นอนว่าต้องเดินทางมาหาคุณแน่นอน มาพบมาพูดคุยมาพัฒนาความสัมพันธ์ ตัดสินใจแล้วอย่างชัดเจน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือถ้วย แล้วการตัดสินใจของเขาครั้งนี้ มันทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ดี เพราะว่ากษัตริย์ถือถ้วยขึ้นมาคู่กับเดอะฟูลสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเดินทางที่จะมาพบเจอคุณนั้น ถ้าเขาได้บอกคุณไว้แล้ว มันจะราบรื่นเป็นไปด้วยดี และสิ่งที่เขาจะมาพูดคุยกับคุณก็คือเรื่องทิศทางของการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ว่าจะพัฒนาไปในทิศทางไหนอย่างไร นั่นเอง พลังงานของอัศวินถือดาบขึ้นมาความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะได้มีการตกลงพูดคุยกันในเรื่องราวของทิศทางของความสัมพันธ์ ที่จะยืนยาวไปถึงเขาเรียกว่าการแต่งงานมีครอบครัวหรือสร้างครอบครัวด้วยกันว่าคุณจะมีทิศทางในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางใดในความห่างไกลนี้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit จังหวะเวลา ถ้าบางคู่บางคน อยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่คุณห่างไกลกันหรือแยกทางห่างกันไป เขาอะในช่วงที่แยกทางกันไปหรือห่างกันไปอะมันทำให้เขาแน่ใจแล้วว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย แล้วเขาคนนี้ หยุดอยู่กับตัวเอง แล้วรู้แล้วว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆแล้วคืออะไร เป้าหมายของการใช้ชีวิตของเขาหรือเป้าหมายอนาคตของเขาจริงๆแล้วคืออะไรนะตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิด นั่นก็คือ การกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองเหรียญ ไพ่สองเหรียญ infinity ก็คือยิ่งห่างไกล ยิ่งผูกพัน ยิ่งห่างไกล ยิ่งมั่นใจว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องราวของบุคคลที่สามคนที่แวดล้อม ทั้งคุณแล้วก็เขาอาจจะเป็นครอบครัวญาติเพื่อนฝูง ที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องแยกทางห่างกันไป และมันเป็นอุปสรรคแต่ว่าคนคนนี้จะไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเขารู้ว่าเรื่องราว ของคุณ กับเขามันยังไม่จบ เขาจะกลับมาสานต่อแน่นอน แล้วเขาตั้งใจแล้วอย่างแน่นอนว่าเขา จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่อาจจะใช้เวลาไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่จะพัฒนาไปได้ต้องใช้เวลาเป็นปีนะไพ่แต่ว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์ ที่เปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะคะ จงเชื่อมั่นในความรักของคุณ แล้วรักของคุณเป็นรักแท้นะ มี10ถ้วย มี4ถ้วย คุณได้แต่งงานกันแน่นอน แล้วเป็น2เหรียญขึ้นมา ก็คือคนที่ผูกพันรักมั่นกันเป็นรักนิรันดร์ไม่ว่าจะห่างกันไกลแค่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ไม่ว่าจะจากกันหรือว่าถอยหลังห่างกันไป หันหลังให้กัน ยังไงคุณก็จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กลับเข้ามาในเส้นทางแห่งรักของคุณทั้งคู่อย่างแน่นอน มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ Romance Angel บอกว่าอะไรบ้างสำหรับคู่นี้รักทางไกล ไพ่ใต้สำรับมาบอกว่า love yourself first ช่วงนี้เป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเอง ดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองรักตัวเองให้มากเพื่อดึงดูดความรักแท้เข้ามาหาคุณได้อย่างรวดเร็ว พลังงาน Release your ex พลังงานเก่าๆที่มีอยู่ในตัวตนของคุณให้เคลียร์พลังงานเก่าออกให้หมดนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมกับความรัก ที่เป็นการกลับมาของคนรักของคุณ Stay optimistic Stay optimistic about your love life ให้มองในทุกสิ่งทุกอย่างในทิศทางบวก การอธิษฐานร้องขอการภาวนาจิตในเรื่องความรักให้คิดในเชิงบวก มองในทิศทางบวก ให้พูดให้คิด แต่เรื่องที่สิ่งที่คุณอยากได้ในทิศทางของความสัมพันธ์แล้วก็ความรักของคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็น financial and career ตอนนี้มีใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องแก้ไขสถานการณ์เรื่องการงานและการเงินของเขา พลังงานใบสุดท้ายไพ่ออกมาปิดได้ดีมากๆไพ่นะคะคนคนนี้กลับเข้ามาเขาวางแผนที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณแน่นอนเลยว่าเป็นเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์การสร้างครอบครัวและการแต่งงาน ที่จะต้องมาปรึกษาหารือแล้วก็พูดคุยกัน แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย อาจจะต้องใช้เวลานะคะอยู่ที่ FC พี่เมย์ว่าจะคอยเขาได้ไหม นะคะ การแต่งงานที่จะเกิดขึ้นพี่เมย์บอกได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่ ให้พี่เมย์พูดนะ 2-3 ปีนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของ FC พี่เมย์ด้วย แล้วพลังงานเขาด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่คิดลบเลย ดึงดูดเรื่องราวความรักนะคะพัฒนาความรักโดย บำบัดสถานการณ์บำบัดความสัมพันธ์ ถ้าคุณรู้จักวิธีการใช้พลังงาน เพื่อดึงดูดความรัก ให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จ แล้วคุณทั้งคู่รู้เรื่องพลังงานของกฎของแรงดึงดูด ระยะเวลาไม่จำเป็น จะเป็นไปตามที่ไพ่บอก เพราะว่าพลังงานของคุณนะคะจะเปลี่ยนตลอด พลังงานของคุณจะเปลี่ยนไปตามพลังงานที่คุณอัปเดตเรื่อยๆ ณ วันนี้คุณอาจจะยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูด หรือพลังงานเขาเรียกว่าบำบัดสถานการณ์บำบัดความสัมพันธ์ แต่พอคุณมาดูคลิปพี่เมย์ปุ๊บ คุณไปเรียนรู้ เอ๊ะบำบัดสถานการณ์อย่างไรบำบัดความสัมพันธ์อย่างไร แล้วคุณไปทำ ระยะเวลาที่พี่เมย์บอกเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทันที เพราะอะไร เพราะพลังงานของคุณเปลี่ยน พลังงานคุณมาดูตอนนี้คือตอนนี้คือพลังงานตอนนี้ของคุณ แต่ถ้าคุณพอมีความรู้คุณเปลี่ยนพลังงานเป็นขั้วบวก ดึงดูดความรัก ดึงดูดสถานการณ์ที่เป็นบวกเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังงานไพ่อีก1 เดือนเปลี่ยนค่ะ ชัดเจนแน่นอน เปลี่ยนแน่นอน ถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานตัวเองนะคะถ้าคุณไม่ปล่อยให้ชะตาชีวิตของคุณเป็นไปอย่างที่แบบ ให้มันเป็นแบบทุกวันนี้แบบพลังงานของคุณเป็นแบบนี้คือไม่เปลี่ยนอ่ะ คุณก็จะยืนอยู่กับพลังงานแบบนี้เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนพลังงานตัวเอง โชคชะตาชีวิตคุณพลังงานของคุณก็จะพาคุณไปแบบนี้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานตัวเองเป็นทิศทางบวกปุ๊บพลังงานไพ่เปลี่ยนเลย ทันทีเรื่องราวดีๆ จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะนั่นคือทิศทางของพลังงานถ้าใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติม ให้ไปหาข้อมูลในห้องเรียนแห่งการเรียนรู้นะคะ เข้าไปใน playlist แล้วก็กดตรง playlist ที่เขียนว่าเป็นกฎของแรงดึงดูด หรือเป็นเรื่องของ วิธีการดำเนินชีวิต วิถีของการดำเนินชีวิตกฎของพลังงานของกฎของแรงดึงดูด เข้าไปดูในหัวข้อนั้นจะเป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ที่พี่เมย์เขียนป้ายสีขาวไว้ให้ จะมีบอกนะคะ เข้าไปดูว่าพี่เมย์บอกเรื่องอะไรยังไงบ้าง มีความรู้อะไรบ้าง จะมีเรื่องการบำบัดสถานการณ์และบำบัดความสัมพันธ์ นั่นคือจะทำให้คุณนะคะ ดึงพลังงานของความสัมพันธ์ของคุณกลับมาเป็นคนที่มีรักแท้และสมหวังในความรักได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้มาดูข้อความกับ 5 ข้อความนี้ค่ะ มาดูนะคะว่าข้อความที่เกี่ยวข้องเป็นข้อความความรักนะคะ อาจจะเป็นของคุณอาจจะเป็นของเขาได้ พี่เมย์ชอบขยับไพ่ไม่ตรง แล้วก็รบกวนจิตใจตัวเองมาดูนะคะ ข้อความ 5 ข้อความที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ อาจจะเป็นข้อความของคุณข้อความของเขา มาดูพลังงานไพ่ข้อความที่ 1 บอกว่าอะไรคะ คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี เคลียร์ชัดเจน รักแท้รักเดียว พลังงานใบที่ 2 บอกว่า ฉันห่วงใยคุณมากแต่คุณน่ะ ไม่ค่อยห่วงใยฉันเลยและนั่นคือปัญหา ฟ้องพี่เมย์แล้วเนี่ย ต่อว่า <laughs> FC พี่เมย์เป็นข้อความของใครเนี่ย ไม่ห่วงใยกัน พลังงานใบที่ 3 บอกว่า ฉันอยากจะถึงแม้ว่าฉันจะอยู่ไกล แต่ฉันไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเลย ความหมายก็คือหัวใจของเขาอยู่ที่คุณตลอดเวลาไม่เคยห่างไกลไปไหน นั่นคือความหมายของเขานะคะ พลังงานไพ่ใบที่ 4 บอกว่าฉันกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลไกล เขาอยู่ไกลด้วยแหละ แล้วเขาก็กำลังเฝ้ามองคุณอยู่ เขาส่องคุณอยู่จากไกลไกลนะ มาดูข้อความสุดท้ายนะคะ ข้อความสุดท้ายบอกว่าอะไรคะ ฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป เขาบอกว่าเขาคนเดิมแต่ FC พี่เมย์เปลี่ยนไปจริงหรือเปล่า ใครเปลี่ยนคะเนี่ย พลังงานนี้เป็นข้อความของใครนี่คือพลังงานของรักทางไกลนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาตอนนี้มีเรื่องเยอะแยะมากมายที่เขาจะต้องจัดการ แต่สิ่งที่เขาแพลนไว้ เขาจะมาพูดคุยกับคุณเรื่องการแต่งงานแน่นอนนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึง แต่ว่าอย่างที่พี่เมย์บอกว่าเปลี่ยนพลังงานตัวเองคิดบวกนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเกี่ยวกับเวลา บอกตัวเองขอบคุณรักแท้ของฉันที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอตลอดไป คุณพูดแบบนี้ทุกวันเลย แล้วก็เชื่อมั่นตัวเองว่าตัวเองมีรักแท้แล้วรักแท้อยู่เคียงข้างตลอดเวลาและตลอดไป นั่นหมายความว่าอะไรคะ พลังงานของคุณน่ะบอกตัวคุณเองแล้วก็บอกให้จักรวาลได้รับรู้ พลังงานตอนนี้ตัวคุณบอกว่าคุณมีรักแท้อยู่กับคุณตลอดเวลา นั่นคือพลังงานข้อความที่จะเรียกสิ่งเหล่านั้นเข้ามาอยู่กับคุณ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นแบบนี้ คุณจัดเรียงพลังงานตัวเองนะคะ ความคิดสิ่งที่คุณคิดความรู้สึก การกระทำคำพูด จัดเรียงให้เป็น step ในแบบที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วคุณจะได้นะคะ แล้วคุณจะมีแล้วคุณจะเป็นอย่างที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็น 100%เริ่มทำซะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างที่คุณคิดอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ขอบคุณมากๆกับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะ อย่าลืมเข้ามารับพลังงานดีๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามพี่เมย์ไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เวลาพี่เมย์อัปโหลดพลังงานใหม่จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะ แล้วก็พี่เมย์จะนำคลิปนะคะ พลังงานดีๆมาบอกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เมย์จะลงคลิปให้นะคะ ว่าพลังงานนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อดึงดูดพลังงานแห่งการเงินให้ไหลเวียนในชีวิตของคุณอย่างดีนั้น จะทำอย่างไร นี่คือพฤติกรรมที่เขาเรียกว่านะคะเป็นพฤติกรรมเชิงบวกที่สอดคล้องในการที่จะดึงพลังงานให้เงินไหลเวียนในชีวิตของคุณ ให้เงินโฟลว์ในชีวิตของคุณ มาดูกันว่าเคล็ดลับนั้นคืออะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เมย์นะคะ ให้รายละเอียดข้อมูลนะคะ3วิธีการที่คุณจะทำเพื่อดึงดูดเงินให้โฟลว์เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้รักแท้คู่รักแท้ทุกคนสมหวังในความรักโดยเร็วอย่าลืมเปลี่ยนพลังงานตัวเองอยู่ในทิศทางบวก คิดสิ่งที่ตัวเองอยากได้ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ตัวเองคิดนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ